ขั้นตอนในการดู วันเวลาสอบของแต่ละคนนะคะ คราวนี้ที่ Facebook ของโรงเรียนนะคะ ครูได้แปะ ลิงก์เอาไว้ในการเข้าสอบนะคะ นักเรียนก็กดเข้าไปที่ลิงก์ ที่แปะไว้ให้ พอเรากดเข้ามานะคะ มันก็ หน้ามันก็จะมาอยู่ตรง test date ตรงนี้นะคะ ก็คือว่ามันจะเป็นวันสอบนะคะ ข้อมูลตรงนี้นะคะสำหรับข้อ 1 คนที่จะกดเข้าไปจะเป็นเพศชายที่เป็นงานเกษตร กรณีเป็นเพศชายงานเกษตรกดอันที่ 1 กรณีเพศหญิงนะคะ กดอันที่ 2 ค่ะ มันจะเป็นงานเกษตรนะคะ กรณีงานก่อสร้างนะคะสำหรับ เพศชายก็จะกดหัวข้อ เลข 3 อย่างนี้ค่ะ หมายถึงหัวข้อตัวเลขนะคะ อันนี้ข้อ 1 เป็นเพศชายเกษตร ข้อ 2 เป็นเพศหญิงเกษตร นะคะ แล้วก็อันที่ 4 ถ้าเรียนนับมา 1 2 3 อันที่ 4 นะ แต่เป็นหัวข้อ 3 มันจะเป็น ก่อสร้างนะคะ construction สมมติว่าเราจะดู ก่อสร้างเนาะ สมมติว่าเพศชายเป็นงานก่อสร้างก็กดอันที่ 3 ก่อน จากนั้นก็ให้ใส่ เลขที่สอบนะคะของนักเรียนตรงนี้ อย่างเช่นเราจะ ดูหมายเลข เอาเลขที่สอบไปสีเหลืองนะคะ พิมพ์ลงไป หลังจากพิมพ์เสร็จก็กดที่ค้นหานะคะ ก็จะได้เห็นนะคะชื่อดนัยลักษณะสีเป็นเพศชายนะคะ งานก่อสร้างสอบวันที่ 8 เดือนมกราคมนะคะ ก็จะเป็นปีใหม่นะคะ ปี 2021 นะคะวันสุดท้ายจะเป็นวันที่ ตรงกลางก็จะเป็นเดือน แล้วก็นี้ปีเนาะ 8 มกราปีหน้า รอบที่สอบนะคะ ก็จะเป็นรอบหนึ่ง เวลาสอบ 10 นาฬิกากลุ่มแจ้งให้ไปก่อนเวลาสอบ 10 นาฬิกา ตรงนี้ให้ไปถึงก่อน 2 ชั่วโมงนะคะ 2 ชั่วโมง เป็นต้น ถือว่านักเรียนที่เป็นงาน ผู้หญิง นะคะ ผู้หญิงก็จะเป็นงานเกษตร กดอันไหน อันที่ 2 นี่เนาะ female ผู้หญิงกดเข้าไปดูอันนี้ รอมันหมุนแป๊บ แล้วก็ คีย์นะคะตัวเลขนะคะเลขที่สอบ สมมติว่าเราจะดู 511 เลขที่สอบ จะเป็น 1 3 ตัว แล้วก็กดค้นหา ก็จะเป็นชื่อนะคะจริยา นะคะ ก็จะเป็นเพศหญิงนะคะ สอบวันที่ 29 ธันวาคมนะคะรอบที่ 1 แบบนี้ กรณีเพศหญิงเรากดเลขที่หัวข้อที่ 2 เข้าไปดูนะคะ กดหมายเลข กรณีเพศชายบ้าง เพศชายกรณีที่ 1 นะคะที่เป็นงานเกษตร กดหัวข้อเลข 1 เสิร์ชลงไปเพศชายสมมติว่า ก็ ธีรพลนะคะวิสารโน สอบวันแรกเลยนะคะสอบวันที่ 26 พฤศจิกายนเดือนนี้นะคะวันที่ 26 ก็อีก 3 วัน สอบรอบที่ 3 เวลา 14 นาฬิกาก็แบบนี้นะคะวิธีการเข้าดูนะคะ โอเคค่ะเรียนก็เตรียมพร้อม มาติวให้เรียบร้อย